เจ้าของร้านจำหน่ายอลูมิเนียมนะครับลงทุนซื้อตึกแถวพาณิชย์ 3 ชั้น 3 คูหานะครับติดถนนมิตรภาพสายขอนแก่นอุดรธานีนะฮะในราคาเกือบ 4 ล้านบาทคุณผู้ชม วันดีคืนดีครับเจ้าของที่นะฮะบอกว่าที่ดินบริเวณดังกล่าวเนี่ยนะฮะเป็นที่ดินที่มีโฉนด 2 ใบนะครับโดยใบข้างหน้าเนี่ยใบข้างหน้าตึกที่ ซื้อเอาไว้เนี่ยเป็นชื่อของเขานะฮะเขาจึงจะทำการ ปิดกั้นรั้วนะฮะบริเวณหน้าร้านทั้งหมดนะครับทำให้ผู้ที่ซื้ออาคารพาณิชย์ต่อเนี่ยนะฮะไม่มีทางเข้าออกครับ นี่คืออาคารพาณิชย์ 3 ชั้น 3 คูหานะครับตั้งอยู่บนเลขที่ 9/8 หมู่ 9 นะฮะตำบลกุดน้ำใสอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับติดถนนมิตรภาพนะฮะสายขอนแก่นอุดรธานีที่นางสาวพิญญตานามตาแสงนะฮะอายุ 32 ปี ซึ่งเธอก็ซื้อจากเจ้าของโรงสีแห่งหนึ่งในอำเภอน้ำพองนะครับซึ่งเป็นเจ้าของโครงการในราคาเกือบ 4 ล้านบาทนะฮะ
ค่ะ
ซื้อเมื่อวันที่ 7 ธันวาคมนะครับ 2555 นะครับโดยนางสาวพิญญตาเนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวว่าขณะนี้ได้รับความเดือดร้อนและไม่ได้รับความเป็นธรรมจากเจ้าของโครงการที่ขายอาคารพาณิชย์หลังนี้ให้กับตนโดยขณะนี้เจ้าของโครงการที่ขายตึกหลังดังกล่าวให้ตนได้นำคนงานนะฮะมาทำการขุดหลุมหน้าตึกแถวอาคารพาณิชย์ของตนเพื่อทำรั้วปิดกั้นโดยรอบด้านหน้าอาคารพาณิชย์ของตนทั้ง 3 คูหาเอางงสินะฮะ
อืม ค่ะ
ทำให้ตนเนี่ยไม่มีทางเข้าออกนะครับแล้วจะขายสินค้าได้อย่างไรอย่าว่าแต่ขายสินค้าเลยฮะ จะเข้าจะออกมาเปิดร้านยังทำไม่ได้นะฮะและจากการลงพื้นที่นะฮะของผู้สื่อข่าวนะครับขอนแก่นชาแนลก็พบว่ามีคนงานกำลังทุบนะฮะพื้นปูนหน้าอาคารพาณิชย์พร้อมกับใช้สีสเปรย์สีแดงนะครับฉีดทำเครื่องหมายนะฮะแสดงอาณาบริเวณโฉนดที่ดินของเจ้าของโครงการเอาไว้นะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มีเนื้อที่ทั้งหมดจำนวน 23 ตารางวานั่นเอง นะฮะ จากการสอบถามนะฮะเจ้าของโครงการก็สั่งให้คนงานนะฮะมาทำรั้วดังกล่าวเจ้าตัวไม่ยอมเปิดเผยชื่อให้ผู้สื่อข่าวรู้บอกแต่เพียงว่าตนเนี่ยเพียงต้องการมาปักหมุดแสดงอาณาเขตพื้นที่ของตนเท่านั้นไม่คิดที่จะปิดรั้วกั้นหน้าอาคารพาณิชย์หลังนี้แต่อย่างใดนะครับ
ค่ะ
ทางด้านนางสาวพิญญตาที่ซื้อตึกอาคารพาณิชย์ดังกล่าวเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวขอนแก่นชาแนลว่าเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2555 ตนได้ทำสัญญาซื้อขายตึกอาคารพาณิชย์หลังดังกล่าวจากเจ้าของโครงการซึ่งเป็นเจ้าของโรงสีแห่งหนึ่งในอำเภอน้ำพองนะครับโดยทำสัญญาส่งผ่อนงวดนะฮะกับธนาคารกรุงไทยสาขาขอนแก่นนะครับซึ่งตนเนี่ยส่งงวดได้ประมาณ 2 เดือนนะครับเจ้าของโครงการก็มาแจ้งว่าตนบุกรุกที่ของเขา
อืม ค่ะ
เนื่องจากที่ดังกล่าวมีโฉนด 2 ใบ นะฮะคือใบแรกเนี่ยเป็นของอาคารพาณิชย์ 3 คูหาที่ตนได้เช่าซื้อส่วนใบที่ 2 เป็นของเขาเองนะครับซึ่งเป็นเจ้าของโครงการนะฮะอยู่บริเวณด้านหน้าอาคารพาณิชย์ 3 คูหาติดกับโฉนดใบแรกนะครับนั่นก็หมายความว่าถ้าเขาทำการปิดกั้นนะฮะ
อืม
คุณพิญญตาเนี่ยก็ไม่มีทางที่สามารถที่จะเข้าออกได้เลย
ค่ะ
นะฮะทั้งนี้นางสาวพิญญตานะฮะยังบอกอีกว่าเรื่องที่ตรงนี้มีโฉนด2ใบเนี่ยตนไม่เคยทราบมาก่อนนะครับมาทราบก็ต่อเมื่อได้ทำสัญญาซื้อขายและผ่อนงวดกับธนาคารกรุงไทยไปนานแล้วนะฮะตนจึงได้ไปสอบถามกับสำนักงานที่ดินอำเภอน้ำพองถึงทราบว่าที่จำนวน
อืม
23 ตารางวาด้านหน้าอาคารพาณิชย์ของตนนั้นทางเจ้าของโครงการได้จดทะเบียนภาระจำยอมไว้กับสำนักงานที่ดินแล้วหมายความว่าเจ้าของที่ดินดังกล่าวยินยอมให้ผู้ที่ซื้อตึกอาคารพาณิชย์ดังกล่าวสามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ตลอดไปโดยที่เจ้าของที่ดินจะไม่มาทำผลประโยชน์ในที่ดินผืนนี้อีกนะครับแต่หลังจากการขายตึกอาคารพาณิชย์ไปแล้วเจ้าของโครงการกลับไปขอถอนการจดทะเบียนภาระจำยอมกับสำนักงานที่ดินนะฮะซึ่งไม่ทราบว่าทำได้อย่างไรด้วยนะฮะเพราะปกติเนี่ยการถอนจดทะเบียนภาระจำยอมต้องได้รับความเห็นชอบทั้งสองฝ่ายนะครับ
อืม ค่ะ
คือทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนะฮะตนจึงอยากจะเรียกร้องขอความเป็นธรรมนะฮะจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องที่นะฮะตอนนี้เดือดร้อนมากเลยขอความเป็นธรรมจากกรณีดังกล่าวด้วยนะครับนะคุณผู้ชมสำหรับโครงการอาคารพาณิชย์ดังกล่าวนี้เนี่ยนะฮะผู้สื่อข่าวขอนแก่นชาแนลก็ได้ข้อมูลบอกว่ามีทั้งหมดจำนวน
อืม ค่ะ
15 คูหาด้วยกันนะและที่ดินบริเวณด้านหน้าอาคารพาณิชย์ทั้ง 15 คูหา จะเป็นที่จดทะเบียนภาระจำยอมทั้งหมดนะครับแต่ไม่มีปัญหา เพราะเจ้าของที่ไม่ได้ถอนทะเบียนภาระจำยอมนะครับจะมีเพียงที่ดินจำนวน 23 ตารางวาที่อยู่ด้านหน้าอาคารพาณิชย์จำนวน 3 คูหาของนางสาวพิญญตาเท่านั้นนะครับที่เจ้าของโครงการไปขอถอนการจดทะเบียนภาระจำยอมจากสำนักงานที่ดินจึงทำให้มีปัญหากันระหว่างคนซื้อกับคนขายนั่นเองครับ
อืม ค่ะ
นะ
อ่ะก็
งงนิดๆนะฮะ
ค่ะก็น่าเห็นใจกันทั้งคู่แหละนะคะ
นะฮะ ซื้อตั้งเท่าไหร่4 ล้านเกือบ4 ล้านกับ3 ล้านกว่า
อืมก็คงมีการวางแผนไปแล้วล่ะว่าจะทำกิจการอะไรจะทำอะไรตรงตึกนี้นะคะ
นะครับ ครับผมนะฮะ
ทีนี้พอมันมีปัญหาเรื่องนี้เข้ามาเนี่ยมันก็จะไม่สะดวกและในการเข้าการออกตรงจุดนี้นะคะ
ครับ ใช่ ต้องมาเคลียร์กันแล้วนะฮะ
อืมนะ
นี่ผ่อนอยู่กับแบงก์อยู่เลย
ใช่ค่ะอะ
นะฮะใครที่มีเรื่องราวอยากร้องทุกข์แบบนี้นะฮะร้องมาที่เราได้เลยนะครับคุณปุ๋ยครับ
เรียกได้ว่า ค่ะปัญหานะคะที่เรียกได้ว่าบางทีอาจจะต้องการให้สื่อมวลชนเนี่ยนะคะช่วยประชาสัมพันธ์ช่วยเป็นกระบอกเสียงนะคะ
ฮะ ครับ
อย่างเรื่องถนนนะทางเข้าบ้านมีปัญหานะคะหรือว่าน้ำไม่ไหล
ครับไฟไม่มา
<chuckles> เออ
ประปาไม่ดี
ค่ะ
นะครับถนนพังทุกปีโอ้ยเบื่อเหลือเกินนะฮะ
โอ้เอ้ยอันนี้เป็นกลอนหรือเปล่าคะเนี่ย <chuckles>
<laughs> จำเข้ามาเขียนข้างรถบรรทุกนะฮะ
ค่ะเออนะคะยังไงก็
นะฮะช่วงนี้ก็ นะครับทำใจนิดนึงนะฮะเรื่องของการซ่อมถนนทำถนนนะครับแต่ถ้าใครมีปัญหาเรื่องราวแบบนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้กระบอกเสียงโดยผ่านทางขอนแก่นชาแนลของเราได้นะครับ
อืม